เรามีปัญหาเรื่องโลกร้อน เรามีปัญหาเรื่องการใช้พลังงานเกินตัว เรามีปัญหาเรื่องพื้นที่สีเขียว เรามีปัญหาเรื่องการทำลายธรรมชาติ เรามีปัญหาเรื่องคนไม่มีความสุข โครงการที่เราสร้างขึ้นมาอยากจะให้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือโครงการที่นี่ปลูกป่าป่าจริง ๆ เลยนะครับ บนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่
ถ้านับทั้งหมดจริงๆเนี่ยประมาณ สองแสน กว่าต้น
สองแสน นี่มันโครงการอะไรเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเขาทำกันขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
โครงการเราชื่อ The Forestias คอนเซ็ปต์จริงๆ คือเราสร้างเมืองที่ทำให้คนมีความสุข ฉะนั้น keyword จริงๆของเราอ่ะคือ Imagine Happiness